สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อเมธิดากัลโยธิน หรือว่าครูนิวนะคะ สอนวิชาสังคมศึกษา ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องสรุปและวิเคราะห์พุทธประวัติค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะก็คือ 1. นักเรียนรู้และเข้าใจประวัติความสำคัญ ศาสดา หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ 2. นักเรียนมีความศรัทธาที่ถูกต้อง ยึดมั่น ปฏิบัติตามหลักธรรม เพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้นำคลิปวิดีโอมาให้นักเรียนได้รับชมกัน เป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพุทธประวัติค่ะ โดยนำมาจากภาพยนตร์เรื่องพุทธศาสดา ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจรับชมวิดีโอกันด้วยนะคะ
เราเป็นผู้เลิศในโลก เราเป็นผู้เจริญที่สุดในโลก เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก
ข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของพระราชโอรสแล้ว ขอทำนายว่า ในภายภาคหน้า ถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้ชัยชนะไปทุกทิศ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จะเป็นศาสดาเอกผู้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลก โดยไม่มีศาสดาอื่นใดยิ่งใหญ่ไปกว่าแล้ว
เราไม่ปรารถนาจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติหรือความสุขสบาย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่อาจทำให้ผู้ครอบครองพ้นทุกข์ และไม่อาจทำให้เราช่วยเหลือทุกคนที่เรารัก และอาณาประชาราษฎร์ของเราให้พ้นทุกข์จากการแก่ การเจ็บ การตายไปได้
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หลังจากที่ได้รับชมวิดีโอกันจบไปแล้ว เด็กๆ เห็นอะไรกันบ้างคะ คลิปวิดีโอที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพุทธประวัติ ซึ่งนักเรียนสามารถที่จะรับชมภาพยนตร์เรื่องพุทธศาสดาฉบับเต็มได้ทาง YouTube เลยนะคะ และในวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในเรื่องสรุปและวิเคราะห์พุทธประวัติมีด้วยกัน 4 เรื่องได้แก่ 1. ประสูติ 2. เทวทูต 4 3. การแสวงหาความรู้ และ 4. การบำเพ็ญทุกขกิริยาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมารู้ก่อนว่าพุทธประวัติคืออะไร พุทธประวัตินะคะก็คือประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า เราจำเป็นที่จะต้องศึกษาพุทธประวัติ เพราะว่าพุทธประวัติเนี่ยนะคะ สามารถให้แง่คิดแล้วก็หลักการดำเนินชีวิตที่ดีให้แก่เราได้ค่ะ หัวข้อแรกนะคะก็คือประสูติ ประสูติเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวการเกิดของพระพุทธเจ้าค่ะ โดยพระองค์เนี่ยประสูติใต้ต้นสาระณสวนลุมพินีวัน เมื่อครั้งที่พระองค์ประสูตินะคะ ก็ได้เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ขึ้น นั่นก็คือพระองค์ทรงพระราชดำเนินออกมา7ก้าวคือหมายถึงการเดินมา7ก้าวบนดอกบัว7ดอก ซึ่งหมายถึงพระองค์จะแสดงธรรมไปทั่วทวีปทั้ง7นั่นเองค่ะ เมื่อพระองค์ประสูติได้5วันก็ได้มีการจัดพิธีเฉลิมพระนามขึ้น ทรงได้รับพระนามว่าสิทธัตถะ และเมื่อพระองค์หลังจากที่ประสูติได้7วันแล้ว พระมารดาของพระองค์หรือว่าพระนางสิริมหามายาก็ได้สวรรคต เจ้าชายสิทธัตถะจึงได้รับการดูแลจากผู้เป็นน้านั่นก็คือพระนางมหาประชาบดีโคตมีค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือเทวทูต4เทวทูต4คืออะไร เทวทูต4ก็คือความจริงของชีวิตทั้ง4นั่นเอง เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะนะคะมีพระชนมายุได้29พรรษา พระองค์ก็ได้มีโอกาสออกนอกพระราชวังทำให้ได้ทอดพระเนตรเห็นความจริงของชีวิตถึง4ครั้งด้วยกัน โดยครั้งที่1นะคะ พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นคนแก่ ครั้งที่2ทรงทอดพระเนตรเห็นคนเจ็บ ครั้งที่3ทรงทอดพระเนตรเห็นคนตาย และครั้งที่4ทรงทอดพระเนตรเห็นสมณะหรือว่านักบวชทำให้พระองค์นะคะทรงกลับมาคิดว่าชีวิตเนี่ยมันมีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนและมองว่าความแก่ความเจ็บและความตายเนี่ยนะคะเป็นความทุกข์ พระองค์จึงตัดสินใจแล้วว่าจะออกแสวงหาหนทางดับทุกข์นั่นเองค่ะ ค่ะ หัวข้อต่อมานะคะก็คือการแสวงหาความรู้ ซึ่งก็คือการแสวงหาหนทางพ้นทุกข์นั่นเอง หลังจากที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้ง4แล้ว พระองค์ก็ได้ตัดสินใจที่จะออกผนวดนะคะ จึงทรงม้ากันทกะออกมากับนายชนะ มุ่งตรงไปที่แม่น้ำอโนมา แล้วก็ทรงอธิษฐานเพศเป็นบรรพชิตค่ะ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงไปศึกษาหนทางดับทุกข์จากอาจารย์ทั้งสองท่าน ก็คืออาจารย์อาราดาบทและอุทกดาบทนั่นเอง แต่หลังจากที่ศึกษาข้อมูลจนครบถ้วนแล้ว ก็ยังไม่พบหนทางดับทุกข์ที่แท้จริง เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะออกแสวงหาหนทางดับทุกข์ด้วยตนเองนั่นเองค่ะ และในหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือการบำเพ็ญทุกขกิริยา การบำเพ็ญทุกขกิริยานะคะก็คือการทรมานตนเองนั่นเอง หลังจากที่พระองค์ตัดสินใจแล้วว่าจะแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ด้วยตนเอง พระองค์ก็ทรงเลือกใช้วิธีการบำเพ็ญทุกขกิริยานะคะในการแสวงหาหนทางพ้นทุกข์ ซึ่งการบำเพ็ญทุกขกิริยาค่ะมีอยู่ด้วยกัน3ขั้น ในขั้นแรกนะคะก็คือการกัดฟันใช้ลิ้นดันเพดานปากขั้นที่2คือการกลั้นลมหายใจจนเกิดอาการหูอื้อตาลาย และขั้นที่3การอดพระกายอาหารจนร่างกายซูบผอมเนื้อหนังติดกระดูกค่ะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพระองค์ก็ยังไม่ทรงค้นพบหนทางดับทุกข์ที่แท้จริงค่ะ จนมีวันหนึ่งนะคะ พระอินทร์ได้ลงมาเข้าเฝ้า พร้อมกับนำพิณสามสายมาดีดบรรเลงเพลงให้ฟังนะคะ โดยพิณสายแรกเนี่ยหย่อนเกินไป ดีดเท่าไหร่ก็ไม่เพราะ พิณสายที่2ตึงเกินไป ดีดไม่ทันไรสายก็ขาด ส่วนพิณสายที่3นั้นมีความพอเหมาะพอดีค่ะ ดีดแล้วเสียงใสไพเราะกังวาน ตรงนี้นะคะทำให้พระองค์เนี่ยคิดได้ว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างนะคะ ควรมีความพอดี ไม่ตึงเกินไปและไม่หย่อนเกินไป พระองค์จึงได้ค้นพบทางสายกลางหรือที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาค่ะ ในเวลาต่อมาจึงทำให้พระองค์นะคะ ทรงตรัสรู้ธรรมที่เรียกว่าอริยสัจนั่นเองค่ะ ค่ะ การศึกษาพุทธประวัติในแต่ละช่วงนะคะ จะทำให้เราได้ทั้งแง่คิดแล้วก็หลักการดำเนินชีวิตที่ดีค่ะ สามารถนำไปพัฒนาตนเองได้ แล้วก็สามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ข้อคิดกลับไปกันเยอะเลยใช่ไหมเอ่ย สุดท้ายนี้เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ